อ่ะโค้ดโอเค
อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโค้ชไทยแฟมิลี่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาทานร้านอาหารที่เราเคยมากินในคลิปช่องในคลิปช่องนี้สักคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าคลิปอะไรไปหาดูกันเองนะครับ อ่าร้านของเราก็คือร้าน Speak Easy Top Land พิษโลกนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับอาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
เอ๊ะวันนี้มาในงานอะไรครับเนี่ย
ฮะ
มาในงานอะไร
อ้าวก็ผมอยากมาก็มาไงครับ วันนี้ว่าง
อ๋อ ตอนแรกเหมือนเรียกว่าเหมือนฉลองสองร้อย sub ไปแล้ว
เอ๊ะ
ไม่เราเร็วๆพูดเล่นๆได้
เอ้ยไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเราเราไปรอดูอาหารกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสั่งไปก็เยอะอยู่นะครับ
ตอนแรกสองร้อย สั่งไปกี่อย่างครับเนี่ย แต่มีเมนูไลฟ์ไลฟ์แล้วแล้วแบบเหมือนคล้ายๆว่าใน signature คือ เป็ดปักกิ่งใช่ไหม
อะไรนะตากล้อง
เป็ดปักกิ่งใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เป็นเป็ดที่มาจากปักกิ่งโอ้อะไรไม่ใช
แต่ แต่เหมือนแบ่บว่าโค้ชไม่ค่อยชอบเป็ด
คือคือโค้ชที่ไม่ค่อยชอบเพราะว่า
คำเนี้ยคำเนี้ย
ไม่เวลาเป็ดกินไปเนี่ยมันจะถึงส่งผลถึงขาโค้ช
อ๋อ
อาจจะมีข้อนิดนิดหน่อยตากล้องก็เป็นแหมพูดเหมือนตากล้องไม่เป็นนะ
อืมเป็นไรครับ
อาจจะมีอาจจะข้อเขาจะมีข้อนิดนิดหน่อยหน่อย
แต่โค้ชโค้ชไม่เป็นเนี่ยเหรอ
ก็อาการเสี่ยงไงเสี่ยงก็มีนิดนึง
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราเมนูเนาะ
ครับ
ลาบทอด
ลาบทอดนะครับ คาโบนาร่าเนาะ ชีส กะเพราเป็ดเนาะ ซุปคาโบนาร่า
อ่ะเมนูอะไรครับทุกคน
ลาบทอดเลยครับ
ผมขอ ครับ ชิมเลยนะครับ แป้งทอดมีความกรอบดีนะครับหมูไม่มีความนุ่มรสชาติทำมาได้อาจจะ นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ
นิดนึงนะ ผมพูดพร้อมคุณได้เลยนิดนึงจำได้
ต่อไปมา กะเพราเป็ด
กะเพรากะเพราเป็ดนะ
อืมน้อยไปนิดนึง
ชูโรงเลยอ่ะ
เป็ดมีความนุ่ม กะเพราเนี่ยผัดออกมาได้ดีก็ปรุงผัดทุกอย่างส่วนผสมมามาดีนะครับอร่อยครับ
แต่ก็มีนิดนึง
ไม่มีนี่ไม่มี
อ่าไม่มีนิดนึงนะ อ่าปักกิ่งเท่าไหร่ไหมครับ
อ่าโค้ชวันนี้โค้ชอ่าต้องเรียนตรงๆว่าโค้ชไม่ไหวนะ
เป็ด ไม่ใช่ กะเพราเป็ดก็คือเป็ดมันก็สดกว่าไง
สัตว์ปีกเกาแม่งเลย
คือโค้ชต้องอธิบายก่อนว่าโค้ชเนี่ยเวลากินมันเวียนหัวเขาต้องขอ
ปวดหัวปวดหัว อ๋อกินมันเยอะไป
อภัยที่โค้ชไม่ได้ทานนะครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าซุปเห็ดสุดท้ายนะครับ
ไอ้ซุปทัฟเฟิล
ส่งตรงมาจากเมืองโบโลญญาไม่รู้ใช่ป่ะ เห็ดออกมาเนี่ยเห็ดทัฟเฟิลคือต้องอธิบายก่อนว่า ลักษณะทางกายภาพของเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยมันมีความหอมเฉพาะด้านอยู่แล้ว
ครัวซองนะครัวซอง
ก็สองหน่อยเหรออ่าได้ได้จุ่มจุ่มจุ่มจิ้มเนาะจิ้ม
จุ่มจุ่มหน่อยจุ่มหน่อยไหม จิ้ม หน่อยจิ้ม
ครัวซองมีความนุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าส่งตรงมาจากฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมทุกอย่างถือว่าดีนะครับทัฟเฟิลทำมาโดนด้านใช้ได้นะครับ
เอา
อีกรสหนึ่งนะครับ
งั้นก็ ให้แจ๊บเลยเนาะ
ห้าจับ
มันหกเจ็ดเลยนะเมื่อกี้
ห้าห้าห้า
สรุปคือห้าแจ๊บนะ ร้านนี้พิกัดหน่อยเผื่อคนอยากตามมากิน
ท็อปแลนด์พิษโลกนะครับ
เลี้ยวทางไหนครับ
ฮะ
มาทางไหนมั่ง
มาทางจากสุโขทัยได้นะครับ นี่ตรงมาทาง
สุโขทัย
เออ ผ่านเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ตรงมายาวๆถึงจะถึงเลยนะครับ
เลยวัดหน่อยใช่ไหม
เลยวัดมันหน่อยอยู่หัวมุมพอดีนะครับ
วัดใหญ่
ครับ
โอเค
วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ชไทยแฟมิลี่ให้ถึงสองร้อย sub เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ